สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่เงินจะพาทุกคนมาสอนรับกิจกรรมฟรีนะครับผมก็คือกิจกรรมนี่เลยนะครับผมแลกโคเทนสงกรานต์นะครับผม5 เมษาบิดมันศาสตร์นะครับก็จะมีนะครับผมของฟรีมากมายเลยรวมทั้ง แผ่นเสียงของพี่ยักษ์ของเรานั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีหลากหลายแผ่นเสียงเลยนะครับผมก็สามารถเอาโคเทนไปแลกเพื่อมารับของมารับแผ่นเสียงได้นะครับแล้วโคเทนรับยังไงนะครับโคเทนรับตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีล็อกอิน1วันได้นะครับแล้วก็เล่นโหมดทั่วไปทับ 4v4 60 นาที นะครับผมแล้วก็เล่นโหมด rank ทั่วไป40 นาทีนะครับ ก็ คือเล่นอย่างเดียวครับผมคือเล่นโหมดอะไรก็ได้นะครับให้มันได้ถึง20 นาที40 นาที60 นาทีนะครับแล้วก็เอาโคเทน ตัวรูปปืนฉีดน้ำเนี่ยมาแลกนะครับผมมาแลก กิจกรรมนี้ได้เลยนะครับมาแลกกิจกรรมของพี่แผ่นเสียงพี่ยักษ์ได้นะครับผมแล้วมีสูงสุดถึงคาตานะเลยนะครับผมคาตานะก็สวยงามเลยนะครับผมคาตานะน้ำเทศศาสตร์นะครับผมโคตรสวยนะครับทุกคนก็ สายฟรีห้ามพลาดนะครับผมของดีเยอะแยะมากมายนะครับนี่แล้วก็มี skin ด้วยนะครับผม skin นี้บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผม M24 นะครับผมนี่ แล้วก็มีกระทะแตงโมด้วยนะครับผมนี่มีกระทะแตงโมด้วยนะครับผมสายฟรีห้ามพลาดนะครับบอกเลย นะครับผมนี่แล้วก็ ไฮไลท์เลยนะครับผมคือแผ่นเสียงพี่ยักษ์นะครับผมก็ จะมีหลากหลายแผ่นเสียงเลยนี่นะครับผมครั้งที่4นี้ไม่ควรนะครับก็มีหลากหลายแผ่นเสียงเลยนะครับเดี๋ยวพี่เงินจะพา ทุกคนไปดูกดลองเอาแผ่นเสียงพี่ยักษ์เนี่ยไปกดในสถานการณ์จริงว่ามันจะตลกหรือฮาแค่ไหนนะครับผม
ให้มีครั้งที่สองนะ
นะครับผมก่อนจะไปฟังเสียงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไปดูแผ่นเสียงพี่ยักษ์ในสถานการณ์จริงกันนะครับว่ามันจะฮาแค่ไหนนะครับผม
เก็บเหรียญไว้ซื้อบ้านเหรอ ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
ให้มีครั้งที่สองนะอย่ามีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ขอโทษ